ค่ะ เมื่อกี้ครูพูดถึงประเภทของภูมิปัญญาที่ที่แบ่งโดยนะคะผู้เชี่ยวชาญเป็นสามด้าน อันนี้เรามาดูประเภทของภูมิปัญญาไทย ในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ประเภทของภูมิปัญญาไทยจำแนกเป็นเก้าด้าน โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะคะ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เก้าด้านมีอะไรกันบ้าง ด้านที่หนึ่งคือด้านเกษตรกรรมนะคะ ด้านเกษตรกรรมเราก็จะพบว่าในสมัยก่อนเนี่ยการทำเกษตรกรรมมีความยุ่งยากลำบากต้องขึ้นอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็มีวิธีการเป็นไงคะ ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ การเตรียมดินให้เหมาะสม เพื่อที่จะให้ได้ผลิตผลที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่สองคือด้านอุตสาหกรรมและหัตถกรรม ด้านที่สามคือด้านการแพทย์แผนไทย เมื่อกี้ครูก็พูดไปแล้วว่าด้านการแพทย์แผนไทยเนี่ย ของบ้านเราที่ได้รับการยอมรับก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ การนวดไทย เรื่องสมุนไพรไทย เรื่องฤาษีดัดตนนะคะ ในส่วนของการนวดไทยอ่ะก็จะมีทั้งอะไรคะ นวดแบบเชลยศักดิ์ นวดแบบราชสำนักนะคะ แต่ทำไมถึงใช้คำว่าการแพทย์แผนไทย เพราะว่าเรามีทฤษฎีการแพทย์นะคะ เรามีทฤษฎีการแพทย์แผนไทยที่ว่าด้วยอะไรคะ ทฤษฎีเรื่องของ ธาตุทั้งสี่นะคะ ดินน้ำลมไฟใช่ไหมคะ ทฤษฎีว่าด้วยเรื่องอะไรคะ ด้วยเรื่องสมุฏฐานต่างๆ ก็คือเป็นการแพทย์แผนไทยเพราะว่านอกจากวิธีการต่างๆ ถูกคัดกรอง ถูกยอมรับ ถูกนำมาใช้แล้ว ก็ยังมีทฤษฎีสนับสนุนหรือเป็นแนวทางในการดูแลรักษานะคะ ข้อสี่คือด้านจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ก็มีหลายๆหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ในวิถีชีวิตของผู้สูงอายุเองเนี่ย ก็มีผู้สูงอายุหลายๆท่านที่เป็นต้นแบบ หรือเป็นโมเดลของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสมนะคะ ลดความเป็นพิษนะคะ ลดการสร้างหรือทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านที่ห้า ด้านกองทุนและธุรกิจชุมชน ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราย้อนไปเราก็จะจำได้ว่าเป็นไงคะ มีการเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งกองทุน ฌาปนกิจ การตั้งกองทุนออมสินวันละหนึ่งบาทในการช่วยเหลือนะคะ มีหลายๆกองทุน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ มีการพัฒนาขึ้นมาทั้งจากผู้สูงอายุเอง และผู้มีส่วนร่วมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ภูมิปัญญาบ้านเรา ศิลปะวัฒนธรรมเป็นไงคะ ด้านไหนเด่นคะอ่าไหนพวกเราทุกคนยกมือขึ้นมาสิคะนะคะ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าการจีบใช่ไหมคะ ศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรคะ เรื่องของการรำไทย เรื่องของละครนอก เรื่องของละครใน ยังมีอีกหลายด้านเลยค่ะ ที่ครูไม่ได้กล่าวถึง อันนี้เนี่ยศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยถือเป็นศิลปะที่เป็นไงคะ เป็นระดับโลกเลยค่ะ ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการยกย่องให้คุณค่ามาก ด้านที่เจ็ด ด้านภาษาและวรรณกรรมนะคะ ภาษาและวรรณกรรมเนี่ยจริงๆแล้วภาษาและวรรณกรรมเคยได้ยินไหมคะ สำเนียงส่อภาษา กริยาส่อสกุล ภาษาเป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ คนจากบ้านหนึ่งเมืองหนึ่ง โดยผ่านภาษาพูด โดยผ่านภาษาเขียน โดยผ่านภาษาของการแสดงออก ใช่ไหมคะ บ้านเราเนี่ย ศิลปะวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรำไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหว้ แต่ภาษา ภาษาไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับหรือรับรู้ทั่วโลกว่าเป็นภาษาที่เป็นไงคะ ภาษาที่เป็นภาษาพูดและไม่เป็นภาษาพูดเรื่องของอะไรคะ เรื่องของการไหว้ใช่ไหมคะ เรื่องของการไหว้เนี่ยเป็นการสื่อถึงอะไรคะ การอ่อนน้อม เป็นการสื่อถึงการที่พร้อมที่จะยินดีที่จะอะไรคะ เรียนรู้รับรู้แล้วก็จะแบ่งปันร่วมกันนะคะ วรรณกรรมก็เป็นงานอีกงานหนึ่ง ซึ่งถ่ายทอดสะท้อนเป็นคะ สะท้อนภาพสิ่งแวดล้อมสังคม การใช้วิถีชีวิต อันนี้ก็เป็นประเภทของภูมิปัญญาอีกประเภทหนึ่ง ข้อแปด ด้านปรัชญา ศาสนา แล้วก็ประเพณี บ้านเราเนี่ย ด้านประเพณีพิธีกรรมเป็นเรื่องเด่นไหมคะ เป็นเรื่องที่ ได้รับการยอมรับมาก ไม่ว่าจะเป็นประเพณีแห่เทียนของจังหวัดอุบลใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีอะไรคะ ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยนะคะ ซึ่งประเพณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้สอดแทรกความหมายหรือวิถีชีวิตที่ดีๆไว้มากนะคะ โดยปกติครูขออนุญาตเล่าถึงประเพณีสงกรานต์แล้วกันค่ะ บ้านเราเนี่ยประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมเชื่อมนำอะไรคะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวใช่ไหมคะ จะเป็นประเพณีที่ลูกหลานทุกคนก็ เป็นคะ เราจะกลับบ้านกลับไปเพื่ออะไรคะ จริงๆแล้วความหมายตรงนี้เนี่ยเรากลับไปเพื่อที่จะเข้าถึง พุทธศาสนาได้พาคุณพ่อคุณแม่ ได้พาคุณตาคุณยาย ได้ไปร่วมทำบุญกันที่วัด ได้ร่วมบริจาคทานใช่ไหมคะ ได้รับประทานอาหารร่วมกัน ได้มีวันดีๆร่วมกัน อะไรที่เราเคยทำผิดพลาด เราก็มีการขอขมากรรมกัน นอกจากการขอขมาแล้ว ยังเป็นวาระโอกาสที่เป็นไงคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็จะอำนวยอวยพรให้เรานะคะ ให้เราได้มีความสุข ได้โชคดี อันนี้ก็ เป็น ประเพณีที่สอดแทรก แล้วก็ประเพณประเพณีที่ทำให้เกิดความสามัคคีในครอบครัว เกิดความสามัคคีในชุมชน แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นการแบ่งปันสิ่งที่มีร่วมกันนะคะ บ้านนี้มีส้มโอเอาไปทำบุญ บ้านนี้ไม่มีแต่มีข้าวเหนียวห่อข้าวต้มไปทำบุญ เราก็เอามาแลกเปลี่ยนกันแบ่งปันกัน เป็นไงคะ จากคนที่ไม่รู้จักกันเราก็รู้จักกัน มีรอยยิ้มให้กัน ได้คอยดูแลช่วยเหลือกันนะคะ ด้านสุดท้ายของเมืองไทยก็เป็นไงคะ มีความโดดเด่นมาก เพราะบ้านเราเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำใช่ไหมคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพราะฉะนั้นด้านสุดท้ายจะเกี่ยวกับอะไรคะ ด้านโภชนาการ หรือด้านอาหารนะคะ บ้านเราเนี่ยมีอาหารหลากหลายมาก เพราะบ้านเราสามารถเป็นไงคะ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูกข้าวได้เองใช่ไหมคะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เป็นไงคะ ได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิปัญญาเกี่ยวกับโภชนาการเนี่ยบ้านเราก็เด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคาวหวานใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ เครื่องเคียงต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของโภชนาการที่สะท้อนถึง ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สะท้อนถึง พิถีพิถัน ความพิถีพิถันในชีวิต เดิมเนี่ยทำไมเราให้ความสำคัญเรื่องนี้คะ เพราะโภชนาการเนี่ยอาหารไทยส่วนใหญ่เราจะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความปราณีตในการปรุง อาหารที่ทำก็จะให้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ให้คุณค่าทางจิตใจ การรับประทานครูยกตัวอย่างข้าวแช่เนี่ยค่ะ นอกจากจะได้ทานข้าวหอมมะลิที่ลอยบนน้ำดอกมะลิหอมๆแล้วเป็นไงคะ มีเครื่องเคียงเครื่องจิ้มที่เป็นกะปิทอดนะคะ มีทั้งอะไรคะ มีพริกทอด แล้วมีทั้งการแกะสลักที่สวยงาม การรับประทานในหน้าร้อนเนี่ยนะคะ มีก้อนน้ำแข็งใส่ลงไป รู้สึกสดชื่นไหมคะ สดชื่น พอตักเข้าไปแล้วไหมคะ กลิ่นเทียนอบ กลิ่นมะลิที่ลอยอยู่ ก็ทำให้เรารู้สึกชื่นอกชื่นใจนะคะ ก็ทำให้เกิดความกระปรี้กระเป๋า โภชนาการอาจารย์คะแล้วมันครบโภชนาการยังไงคะในนั้นก็มีทั้งผักนี่นะคะมีทั้งโปรตีนที่ได้จากเนื้อหมูเนื้อกุ้งที่อยู่ในเครื่องเคียงต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็มีทั้งข้าวที่อยู่ในหมวดข้าวแป้งนะคะครบไหมคะ ก็ครบทั้งห้าหมู่เป็นไงคะความโดดเด่นด้านโภชนาการเนี่ย ของเราก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทราบประเภทของภูมิปัญญาต่างๆแล้วเราจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตใช่ไหมคะเชื่อมโยงเรื่องของระหว่างคนกับคนนะคะเชื่อมโยงระหว่างคนกับธรรมชาตินะคะ ทำให้คนอยู่กับธรรมชาติได้ไม่เกิดการทำลายธรรมชาติแล้วก็ทำให้คนอยู่กับสิ่งเหนือธรรมชาติได้อยู่โดยที่ไม่กลัวสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็ไม่เกิดความวิตกกังวล บางคนเนี่ยกลัวผีมากแต่เป็นไงคะเราใช้หลักธรรม ครูเนี่ยมีโอกาสสัมภาษณ์ผู้สูงอายุหลายๆท่านที่อยู่คนเดียวท่านก็บอกว่าท่านกลัวผีมาก แต่การที่ท่านมาศึกษาธรรมะได้สวดมนต์ได้ไหว้พระบทนู้นบทนี้ท่านก็เลยได้รู้นะคะเรื่องของความมีชีวิตและความไม่มีชีวิตก็ทำให้ท่านสามารถมีจิตใจเข้มแข็ง ไม่กลัวผีนอกจากไม่กลัวผีแล้วก็ยังไม่กลัวที่จะอยู่คนเดียว ไม่กลัวจะอยู่คนเดียวแล้วยังไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะครูก็ขออนุญาตจบในเรื่องของประเภทของภูมิปัญญาไว้ตรงนี้ค่ะ